ร่วมกับสมาคมธรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับได้มอบให้กับ ผู้ที่ได้รับเกียรติในวันนี้นะครับ คุณดิเรกอิงคณินันท์ครับ ประธานศาลฎีกาครับวันนี้ได้รับ รางวัลนะครับโดย รับมอบรางวัลแทนนะครับ นี่คือรางวัลที่สามของวันนี้ครับพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ครับ
ครับผม ครับผม เดี๋ยวผมก็
รางวัลโดมเกียรติคุณนะครับเราปีนี้นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้า และวันนี้มีผู้แทนมารับนะครับศาสตราจารย์ดรสุรพลนิติไกรพจน์ครับคุณคณิตพีชวนิชครับและดรสมชายสาโรวาทนะครับซึ่งทั้งหกท่านนะครับเป็นท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ได้รับการคัดเลือกนะครับจากสมาคมธรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ในโอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านชวนหลีกภัยครับอดีตนายกรัฐมนตรีขึ้นกล่าวแสดงความยินดีกับทั้งหกท่านด้วยครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ในในนามของพวกเรานะครับ พี่น้องชาวธรรมศาสตร์ทั้ง อดีตและปัจจุบันก็ขอแสดงความยินดีกับ เพื่อนและน้องๆพี่ๆของเรา หมายถึงผู้ที่ได้รับเกียรติยศทั้งหกท่านในครั้งนี้ หวังอย่างยิ่งว่า หลายท่านยังอยู่ในตำแหน่งซึ่งปฏิบัติภารกิจที่สำคัญยิ่งของประเทศ เพราะฉะนั้นบทบาทของท่าน จะมีผลอย่างยิ่งต่อบ้านเมืองนะครับพวกเราทั้งหลาย ที่เป็นชาวธรรมศาสตร์แต่ผมเชื่อว่าคนทั้งประเทศ รอคอย และให้กำลังใจกับผู้ปฏิบัติงาน ได้มีบทบาทสำคัญ เพื่อทำให้บ้านเมืองของเราพัฒนา ได้รับการยอมรับที่ดีขึ้น และในนามของชาวธรรมศาสตร์นะครับ เราขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งหกท่านครับสวัสดีครับ